สวัสดีครับผมมาครับวันนี้พบกับช่องเฮียหมีพาเฮงอีกแล้วนะครับผมมาครับมาลุ้นกันเลยนะวันนี้ผมมาเล่นเกมเดิมเลยนะทุกคนนะมาในงบห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะทุกคนนะเออกับเบ็ดสี่สิบเลยนะทุกคนมามาลุ้นกันว่าผมจะได้กำไรเท่าไหร่นะวันนี้นะหรือว่าจะเสียจนหมดตูดนะ เออมาลุ้นกันเลยนี่ไงโอ้โหได้อยู่นะทุกคนไม่ใช่ว่าน่าเกลียดอยู่นะได้นะนะนี่ไงวายมาวายเข้าไหมวายเข้าไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่อุ้ยได้อยู่ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่อือเออีกแล้วเอช่องสามไม่มาอีกแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเกมนี้ก็เนี่ยผมเล่นมาหลายรอบแล้วนะทุกคนยังไงมันก็ได้ทุกคนนี่ไงโอ้ย เข้าอยู่นะเข้าอยู่นะเอช่องแรกไม่มาไม่เป็นไรมาต่อกันยาวๆทุกคนมา เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงโอ้โหมีหัวมังกรด้วยเท่ว่ะเจ๋งเลยเฮ้ยได้อยู่นะนี่ไงคิวมาโอเค โอ้โหฉาบช่องสามไม่มาโอ้โหช่องสามอีกแล้วผมไปอะไรก็ช่องสามวะโอ้โหเอช่องแรกไม่มาอืมเสียดายเฮ้ยนี่ไงทุกคนวายวายวายสี่ช่องด้านบนสุดนี่ไงล่ะโอ้โหได้มาสองร้อยโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ย โอ้โหเจไม่มาช่องแรกถ้าเจมานะแจ่มเลยนี่เพิ่มเบ็ดไปดีร้อยหนึ่งเลยเออ ได้ก็ได้แล้วเสียก็หมดเลยนะทุกคนนะเอ้ยนี่แหละมามาลุ้นกัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาโอ้ยโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่เฮ้ยขอเออนี่ไงขอ combo ขอ combo เรื่อยๆเลยขอ combo ขอ อืม ขอ combo นะขอ combo เออ อืมอะไรวะเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอเคไอ้เหี้ยได้ต่ออายุต่อโอ้โหเกือบหมดแล้วกู นี่ไงล่ะโอเควายมาวายเข้ามาได้อยู่ นี่ไงล่ะเต็มจอไปดิหกร้อยเลยโอ้โหขอแค่พันเดียวนะผมจะซื้อฟรีสปินให้เบิ่งเลยนะทุกคนนะเออมาขอแค่พันเดียวเลยนะทุกคนมา อืม โอ้โห เฮ้ยโอเคประทัดมาโอ้โหสิบมาไหมช่องแรกสิบมาไหม สิบมาไหมโอ้โหสิบไม่มาว่ะทุกคนเสียดายเฮ้ยนี่ไงวายมาอีกแล้วโอ้โหช่องบนสุดทุกคนอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องนี่ไงหนึ่งพันแล้วจัดไปทุกคนอย่าไปหยองจัดไปจัดไปนี่ไง combo มาเรื่อยๆ combo มาเรื่อยๆโอ้ย น่าจะมาอีกนะ combo เนี่ยไม่เป็นไรมาเนี่ย bet ยี่สิบซื้อฟรีสปินไปเลยเอออย่าไปหยอง ตรงนี้ผมไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวไงผมก็ต้องไปเล่นอีหมุนวงล้อนั้นอยู่แล้วนะทุกคนนะเออมา ถ้าใครชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะทุกคนนะเออ ฝากกดติดตามแบบ คือลือคือลือไว้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเล่นเกมแบบหลายๆเกมมาให้เบิ่งได้เลยนะทุกคนนะเออมามาเล่นเล่นอืมพูดติดพูดพูดอืมเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าผมชอบพูดติดอ่างนะทุกคนนะเออต้องขออภัยอย่างสูงนะทุกคนครับมามาลุ้นกันต่อยาวๆเลยนะนี่ไงตัวคูณได้คูณสิบแล้วหมุนฟรีสปินได้คูณสิบสองหรือเปล่ามามาดู ได้ไหมได้ไหมโอเคไม่มีปัญหามาตัวคูณต่อ โอเคตัวคูณก็ไม่มีปัญหานะทุกคนนะมามาลุ้นกันเลย โอ้โห ถ้าใครชอบนะนี่ผมบอกเลยยังไงก็ได้นะทุกคน ไม่ได้กักเลยนะทุกคนนะเนี่ยเล่นยังไงก็ได้ถ้าถ้าเกิดมันได้ยี่สิบคูณยี่สิบทั้งสองอะไรนะทุกคนนะผมบอกเลยว่า ถึงไม่ได้ไม่ได้เยอะแต่ก็แบบไม่ขาดทุนแน่นอนอ่ะทุกคนยังไงก็ได้กำไรอ่ะได้น้อยได้มากนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะแต่ยังไงได้แน่นอนกำไรอ่ะทุกคนเออเนี่ยมาลุ้นกันเลยเนี่ยจะได้ไหมสิบแปด หมุนฟรีได้สิบแปดไหม โอเคไม่มีปัญหาต่อไปมาคูณตัวคูณตัวคูณได้เปล่า โอเคผมว่าผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะทุกคนนะน่าจะได้ยี่สิบคูณยี่สิบอ่ะเออ ไม่น่ามีปัญหาแล้วตอนเนี้ย มาดิตัวคูณโอเคตัวคูณผมว่าน่าก็น่าจะไม่มีปัญหานะโอเคมามาลุ้นกันเลยว่าจะได้เท่าไหร่นะเออมากับงบห้าร้อยบาทนะวันนี้ก็สูงนี่ไงนะโอ้โหเปิดมาได้มาเจ็ดร้อยเลยทุกคนเอ้ยนี่ไงประทัดมาต่อเออขอ combo ขอ combo ต่ออืมเจไม่มาช่องสามเสียดายโอ้ยรางวัลโอเคได้มาซูเปอร์ได้มาพันหนึ่งเลยนะเออมาลุ้นไงเนี่ยเลยอีกตั้งสิบแปด spin นะทุกคนนะนี่ไงมาอีกแล้วโอ้ยนี่ไงสิบมาเออขอเรื่อยๆขอ combo เรื่อยๆ A มาไหม A มา Y มาอีก Y เข้าไหม Y เข้าไหม Y เข้าโอ้โหอะไรวะเสียดาย Y ไม่เข้านะทุกคนนะถ้า Y เข้านะผมบอกเลยได้แจ่มกว่านี้อีกนะเออ โอเค J มาอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้เรื่อยๆเลยได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆนี่ตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วนะทุกคนนะเออเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะได้กำไรเพิ่มไปอีกเท่าไหร่นะเออมามาลุ้นกันอยู่ยาวเลยนี่ไง Y มาอีกแล้ว K O K เลยประทัดมาอืมสิบช่องแรกกับประทัดโอ้โหเสียดายว่า เราไม่เป็นไรก็รางวัลก้อนโตได้มาสี่ร้อยเลยนะทุกคนนะเออ combo อืม combo สอง combo นี่จำเลยนะเออมาลุ้นกันยาวๆเลยนี่เสียดาย A เนาะเฮ้ยเสียดายสิบเออหลอนหมดแล้วผมนี่ไงถุงเงินหุยถุงเงินเอาเรื่องอยู่นะ ถ้าได้ถุงเงินแตกเต็มจอนี่ผมว่าน่าจะได้หลายหมื่นเลยนะทุกคนนะเออนี่ไง K กับ A มาดิโอ้ยมาไหมล่ะมาต่อไหมล่ะนี่ไงล่ะฉาบโอ้โหฉาบก็ได้เยอะอยู่นะนี่ไงล่ะสิบ โอ้ย Q นี่สิบมาไหมสิบมาไหมโอ้โหถุงเงินว่ะถุงเงินโอ้โหนี่ไงได้มาพันหนึ่งเลยโอ้สิบมาต่อโอเค Y เข้าไหม Y เข้าไหม Y เข้าไหมโอ้โห Y ไม่เข้าเสียดาย Y มันอยู่ไกลเกินไปนะทุกคนนะโอ้โหแต่เท่าไหร่นะรางวัลก้อนโตนี้มาลุ้นกันเนอะ รางวัลไม่กะแล้วรางวัลไม่กะแล้วได้กี่พันจะถึงพันไหมได้กี่พัน เฮ้ยได้เท่าไหร่เฮ้ยซูเปอร์แล้วอุ้ยยังไม่อยู่ดิ ระดับซูเปอร์แล้วทุกคนยังไม่อยู่ดินี่ไงล่ะสามพันไปเลยโอ้โหได้มาห้าพันแล้วนะยอดรวมตอนนี้เฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเกมเนี่ยเฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ มาดิเหลืออีกสิบนี่ไงล่ะเหลืออีกสิบฟรีสปินเหลืออีกเก้าแล้วอุ้ยยังเหลือสี่อุ้ยนี่ไงเหลือเก้าอยู่อุ้ยพูดสลับไปสลับมาต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะ เอ้ยมาดิมาลุ้นกัน แค่นี้ก็กำไรแล้วทุกคนเอ้ยอย่าไปหยองทุกคนเนี่ยผมบอกแล้วเล่นยังไงก็ได้เออขอให้ได้ยี่สิบคูณยี่สิบแบบตัวหมุนน่ะทุกคน เออ เฮ้ยวายมาโอ้ยโอเคอยู่วายมาโอเคอยู่เฮ้ยหกพันแล้วทุกคนได้หกพันแล้วโอ้ยขออีกแค่ห้าร้อยไว้ผมจะได้กำไรมาหกพันเต็มๆเลยนะทุกคนนะเออขออีกแค่ห้าร้อยนะทุกคน อุ้ยจะได้ไหมเหลือแค่สองสปินเองอุ้ยอุ้ยโอเคขออีกสามร้อยขออีกสามร้อยเข้าไหมเข้าไหมเหลืออีกหนึ่งจะได้ไหมอุ้ยเจมาอยู่โอเค อุ้ยได้อยู่ขอคอมโบขอนี่ไงล่ะอุ้ยวายมาวายเข้าไหม วายเข้าไหมอุ้ยโอเคอยู่โอ้ยเอ้ยเจ็ดพันเฮ้ยได้มาเจ็ดพันเลยทุกคนโอ้โหคุ้มแล้ว ผมบอกเลยคุ้มแล้วโอ้โห ตอนแรกกะขออีกแค่ห้าร้อยนะทุกคนนะโอ้โหขึ้นมาเจ็ดพันเลยนะเออแจ่มเลยทุกคน โอเคโอ้โหดอกสุดท้ายยังได้อยู่ทิ้งทวนทิ้งทวน เออนี่แหละแจ่มเลยโอ้โหมาสรุปเงินรางวัลรวมนะจะได้เท่าไหร่นะทุกคน โอเคได้มา เจ็ดพันแปดสิบ บาทเลยนะทุกคนเอ้ยนี่แหละเห็นไหมล่ะถ้าใครสนใจนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะหรือถ้าใครสนใจอยากจะลองเล่นดูนะเออเนี่ยแอดทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะทุกคนนะถ้าใครสนใจนะแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะแอดมีแอดมินพร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะงั้นสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ